ก็สวัสดีอีกแล้วนะครับ มิตรรักทุกท่านนะครับ นี่ก็คือช่องวิศวกรบ้านนอกนะครับ อันนี้ก็คือเก็บงานนะครับ มันเนาะ มันเป็นงานที่เคลียร์กันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ไอ้รถไถคันนี้ก็คือคูโบต้า 4708 นะครับ ไม่ใช่ของใครคนไหนนะครับ เป็นของพี่เสี่ยสุนทุนเยอะ ณ ศรีตะคองนั่นเองนะครับ ไอ้นี่ก็มาบังคับผมนะครับ ให้ผมวางระบบตุ๊กตาต่อมาจากเพลา TPO มาใส่กับโมเล่ใหญ่ให้เสร็จภายในวันนี้ เพื่อที่จะไปใช้งานกับท่อพญานาคนะครับ นี่คือพื้นที่บุรีรัมย์นะครับ หลังจากที่สูบน้ำทำนามาทั้งปีนะครับ สูบน้ำเข้านาในการทำนา พอมาถึงหน้าเกี่ยวก็ต้องสูบน้ำออกก่อนละครับ ถึงจะเกี่ยวได้ <laughs> เนาะพี่น้อง ไม่มีอาชีพไหนที่จะลงทุนเท่ากับการทำนาแล้วครับ นี่คือเพลานะครับ เพลาที่ TPO ที่ต่อมาจากท้ายรถนะครับ ทีนี้เราจะใช้แรงบิดแล้วก็รอบของตัวเนี้ย เพื่อที่จะไปสูบท่อพญานาคนะครับ ท่อพญานาคซึ่งก็พี่น้องก็รู้จักดี เป็นท่อสูบน้ำที่รอบไม่จับนะครับ ตัวนี้ที่เราเปิดให้พี่น้องดูอยู่เนี่ยเป็นรอบ 750 นะครับ ของ TPO ซึ่งก็โอเคอยู่ครับ เวิร์กอยู่ ในการไปสูบน้ำอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นรถโฟร์วีล มันเข้าได้ทุกพื้นที่ โอ้ ลำบากพี่น้อง ลำบากครับ ทำนาปีนี้ ก็นี่ครับ จะไปสูบน้ำออกอะครับ เพื่อที่จะเกี่ยว แล้วตอนนี้ราคาข้าวก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีคนเกี่ยวไปขายแล้วนะครับ ราคาดีที่สุดอยู่ที่กิโลละ 10 บาทนะครับท่านพี่น้อง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็การตัดสินใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่รับชม